บทสนทนา พูดกับลูกตอนเช้า ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้ในบทสนทนานะคะ เราจะมารู้วิธีการเรียกชื่อของลูกกันก่อน ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งจะนิยมเรียกชื่อเลย หรือไม่อย่างนั้นเขาก็จะมีคำศัพท์แบบน่ารักน่ารักในการเรียก อย่างเช่นคำว่า sweetie sweetie honey honey baby baby สามคำนี้นะคะจะเป็นความหมายว่าลูกรักสุดที่รักของแม่อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าแปลในภาษาไทยแล้วมันจะคล้ายๆกับคำว่าลูกจ๋า ลูกรักของแม่ของพ่อ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้คำนี้ไปแทนในประโยคแต่ละประโยคที่เรากำลังพูดกับลูกได้เลย ตอนนี้เรามาเริ่มฟังและพูดบทสนทนากับลูกในตอนเช้าได้เลยค่ะ Good morning, sweetie. Good morning, sweetie. สวัสดีตอนเช้าจ้ะ ลูกรัก Hello, sweetie. Hello, sweetie. อรุณสวัสดิ์จ้ะ ลูกรัก Wake up, honey. Wake up, honey. ตื่นลืมตาได้แล้วลูก Get up, honey. Get up, honey. ลุกขึ้นได้แล้ว สำหรับคำว่า wake up และคำว่า get up สองคำนี้นะคะ ความหมายจะต่างกันตรงที่คำว่า wake up ก็คือการปลุกให้ตื่นให้ลืมตารู้สึกตัว แต่ว่าคำว่า get up ก็คือตื่นแล้วให้ลุกขึ้น ลุกออกจากที่นอน ลุกออกจากเตียง เป็นลักษณะของการตื่นแบบเต็มที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำไปใช้ เราต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าเราต้องการแค่ปลุกให้เขาตื่น หรือปลุกแล้วให้เขารีบลุกขึ้นนะคะ The sun is shining brightly. It's time to wake up. The sun is shining brightly. It's time to wake up. ท้องฟ้าสว่างโล่แล้วลูก ตื่นได้แล้วนะ เมื่อเด็กๆตื่นมาแล้ว ผู้ปกครองอาจจะใช้คำถามกระตุ้นถามเด็กๆ ได้ว่า How was your sleep? How was your sleep? หลับสบายดีไหมจ๊ะลูก How was your sleep last night? How was your sleep last night? เมื่อคืนหลับสบายดีไหม สำหรับคำตอบเมื่อเด็กๆได้ยินก็จะตอบว่า I was good. I was good. ก็ดีค่ะ ก็ดีครับ หรือบางครั้งเด็กๆอาจจะตอบมาพร้อมกับประโยคบอกเล่า ในขณะที่อาจจะบิดขี้เกียจหรือว่าพลิกซ้ายพลิกขวาไปได้เมื่อลุกขึ้นมาแล้ว เด็กๆอาจจะพูดได้ว่า It feels so good after a good sleep. It feels so good after a good sleep. มันรู้สึกดีจริงๆ หลังจากที่ได้นอนเต็มอิ่ม เราอาจจะใช้กิจกรรมหลังจากตื่นนอน 5 นาทีในการปลุกหรือว่ากระตุ้นให้ลูกๆตื่นตัวนะคะ และยังเป็นการใส่ข้อมูลแง่บวกให้กับพวกเขาได้ด้วย เรามาฟังคำบรรยายแล้วก็ฝึกฟังและพูดไปด้วยกันตรงนี้ได้เลยค่ะ Let's spend 5 minutes together before we start our day. Let's spend 5 minutes together before we start our day. มาใช้เวลา 5 นาทีด้วยกันก่อนเริ่มวันใหม่นะลูก Let's have a big stretch. Let's have a big stretch. เรามายืดเส้นยืดสายกันก่อน Come on, lift up your hands. Come on, lift up your hands. มาสิ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเลย Arms over your head. Arms over your head. ชูแขนทั้งสองขึ้นให้เหนือศีรษะ Move to the left. Move to the left. ขยับไปทางซ้าย And move to the right. And move to the right. แล้วย้ายมาขยับไปทางขวา Start our day with a big smile. Start our day with a big smile. มาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้มกว้างๆ ขณะที่พูดประโยคนี้นะคะ ผู้ปกครองควรที่จะยิ้มแสดงออกให้ลูกเห็นด้วย เพราะว่าเด็กๆเขาจะจดจำภาษาผ่านเสียงพูดและท่าทาง นี่คือความลับในการฝึกภาษาแบบเร่งด่วนค่ะ เพิ่มเติมบทสนทนาสำหรับลูกที่อาจจะโตแล้วที่เราจะต้องเข้าไปปลุกเขา อาจจะออกแนว hardcore นิดๆนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องรีบเร่งไปด้วยในขณะที่ฝึกภาษาอังกฤษ เพราะว่าต้องฝึกวินัยให้กับพวกเขา เพราะการที่เขาตื่นขึ้นมาแล้ว เขาจะต้องรีบทำกิจกรรมทุกอย่างให้เสร็จเพื่อที่จะไปโรงเรียนต่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาฝึกประโยคเหล่านี้ด้วยกันค่ะสำหรับลูกๆวัยที่ไปโรงเรียนแล้ว Sweetie, get up or you will be late for school. Sweetie, get up or you will be late for school. ลูกตื่นได้แล้ว ไม่งั้นหนูจะไปโรงเรียนสายนะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะไม่เริ่มต้นด้วยคำว่า sweetie ก็ได้ เราใช้ชื่อของลูกไปเลย เรียกชื่อลูกแล้วก็ต่อด้วยประโยคภาษาอังกฤษว่าให้ตื่นได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นลูกๆอาจจะตอบด้วยความรู้สึกจริงๆเลยก็ได้นะคะ หากเด็กๆฟังอยู่ But I'm still sleepy. But I'm still sleepy. แต่ว่าหนูยังง่วงอยู่เลยค่ะ ผมยังง่วงอยู่เลยครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะรีบให้เหตุผลไปเลยว่า Come on, you have to get up and get ready for school. Come on, you have to get up and get ready for school. ไม่เอานะ หนูต้องลุกขึ้นแล้วก็รีบไปเตรียมตัวไปโรงเรียนได้แล้วนะ เสริมเหตุผลไปอีกค่ะ ด้วยประโยคที่ว่า I don't want you to be late for school today. I don't want you to be late for school today. วันนี้แม่ไม่อยากให้หนูไปโรงเรียนสายเลย วันนี้พ่อไม่อยากให้ลูกไปโรงเรียนสายเลย Now hurry up. Now hurry up. เพราะฉะนั้นรีบเลยนะ ลูกก็อาจจะรีบตอบรับคำไปได้ว่า Okay mom. Okay dad. ได้ค่ะแม่ ได้ค่ะพ่อ ได้ครับพ่อ ได้ครับแม่ Alright ค่ะ ครับ ตอบเท่านี้ก็เพียงพอค่ะ เมื่อลูกๆกำลังจะลุกขึ้นแล้ว แล้วคุณพ่อคุณแม่อาจจะออกมาจากห้องนะคะ แล้วอาจจะหันไปบอกลูกเพื่อเตือนความจำอีกครั้งให้เขาเก็บที่นอนหลังจากตื่นนอน ไม่ว่าจะให้พับผ้าห่ม ดึงผ้าปูใช้ประโยครวมๆนี้ได้เลยนะคะว่า And don't forget to make your bed. And don't forget to make your bed. อ๋อ อย่าลืมจัดที่นอนด้วยล่ะ ลูกๆก็รีบตอบไปเลยว่า Yes mom. Yes dad. ได้ค่ะ ครับ I will. ได้ค่ะ ได้ครับ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นประโยคเหล่านี้เราสามารถที่จะเอาไปพูดคุยกับลูกๆในทุกๆวันได้เลย จากนั้นเราจะก้าวไปที่บทสนทนาในบทต่อไปด้วยกันเลยค่ะ